ผู้คนหลากหลายวัยเหล่านี้กำลังชมการสาธิตวิธีทำกัวซาศีรษะบำบัดอาการไมเกรนและโรคจากการทำงานหนักโดยแพทย์แผนจีน ขณะเดียวกันผู้เรียนก็ฝึกปฏิบัติด้วยการผลัดกันทำให้แก่เพื่อนที่มาร่วมอบรมกัวซาบำบัดโรค ซึ่งส่วนใหญ่ต้องการนำความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์ในการประกอบธุรกิจสปาและความงามรวมถึงบำบัดโรคด้วยตนเอง
ก็มีเพื่อนแนะนำแล้วก็เพื่อนมาเรียนก่อนหน้านี้แล้วเราก็มีความสนใจว่ามันใช้กับในเรื่องของธุรกิจของเราได้ ค่ะก็เลยลองมามามาเรียนดูค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันได้ทั้งตัวทั้งหน้า มันใช้กับงานของเราได้เพื่อแนะนำกับลูกค้าแล้วก็กับ ผู้ที่เขาสนใจ
ครัวซาเนี่ยกับกับพวกเนี้ยมันเป็นสัตว์ ทางภาคตะวันออก ที่เป็นธรรมชาติสู่ธรรมชาติ เราถึงได้สนใจมาเรียนตรงนี้แล้วอย่างหนึ่งตรงนี้มันสามารถต่อยอดเอาไปเป็นอาชีพได้แล้วก็อีกอย่างก็เราทำเกี่ยวกับ พวกสุขภาพความงามแล้วก็ อาหารเสริมพวกนี้เราก็ต้องมาเรียนรู้ตรงนี้เพื่อที่จะได้ไปต่อยอดในการทำธุรกิจของเราให้ เจริญก้าวหน้าต่อไป
น้องคนนั้นเขาไม่ค่อยมีภาวะโรคอะไรเขาบอกว่าเขาไม่ปวดตรงนี้เนาะเราขูดขูดยังไงก็ไม่ขึ้นอ่ะไม่ขึ้นขูดแรงแล้วก็ไม่ค่อยขึ้นนะคะขึ้นนิดเดียวแล้วมันก็จางไปเองแต่ของเรานี่ขึ้นเยอะมากเพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับ เอ่อเป็นพยาบาลก็เลยแบบทำงานเกี่ยวกับการใช้มือใช้อะไรอย่างเงี้ยเยอะค่ะจะปวดตรงนี้เยอะค่ะ
กัวซาเป็นวิธีบำบัดโรคตามธรรมชาติที่สืบต่อกันมานับพันปีตามศาสตร์การแพทย์แผนจีนที่ใช้อุปกรณ์เช่นหยกไม้เขาสัตว์มาขูดหรือกวาดไปบนส่วนต่างๆตามร่างกายเพื่อหาพิษหรือรอยโรคที่แฝงอยู่ในร่างกายให้ขับออกมาซึ่งผู้ป่วยที่มีพิษตกค้างจะปรากฏเม็ดสีแดงหรือดำคล้ำขึ้นตามผิวหนังซึ่งสามารถหายได้เองภายใน ห้าถึงสิบ วัน
นี่ถูทางเส้นประสาทลงปังผิวหนังแล้วขลุกให้เขาลึกหมุงเยงลีแล้วพิษก็ออกจากเส้นประสาทลงปังกับออกจากผิวหนังออกมาทำให้ เราร่างกาย หญิงยังสมลงกลางเส้นประสาทลงปังทะลุแล้วร่างกายแข็งแรง
การบำบัดโรคด้วยกัวซาเป็นวิธีการทางธรรมชาติที่ช่วยกระตุ้นการหมุนเวียนของโลหิตใต้ผิวหนังให้ดีขึ้นทำให้ร่างกายผลัดเซลล์ผิวเก่าสร้างเซลล์ใหม่และขับพิษออกมาทางต่อมเหงื่อทำให้ร่างกายมีการปรับสมดุลฟื้นฟูสมรรถนะของระบบภูมิต้านทานโรคให้แข็งแรง ค้นพบสาเหตุของโรคได้ง่าย โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการไข้ตัวร้อน ปวดเมื่อย ปวดประจำเดือน ปวดศีรษะ ไข้หวัด รักษาสิวฝ้าบนใบหน้า รวมถึงอวัยวะภายในที่ทำงานผิดปกติ แต่สตรีมีครรภ์ ผู้ป่วยมะเร็ง หัวใจ ตับ ไต เบาหวาน และโรคเลือด ควรบำบัดด้วยความระมัดระวัง
กัวซานะเป็นเป็นเอ่อไม่อันตรายเพราะว่าอะไรหนึ่งแล้วก็ใช้เครื่องมือเป็นธรรมชาติเหมือนกับเพ่งหยก อ่าแล้วของโอยก็เป็นธรรมชาติไง มีแต่ว่าบางคนอ่ะนะไม่เก่ง เขาทำนานเกินไปหนักเกินไปทำให้ผิวหนังเอ่อเหมือนกับบาดเจ็บอย่างนี้ อ่านี่ก็มีโอกาสอย่างนี้เราก็ แนะนำว่าคนนี้ต้องละวันเนาะแล้วกับผู้หญิงอ่ะนะมีท้องหนูก็ห้ามตัวที่ทำที่ ท้องหรือโรคผิวหนังก็ห้ามทำ แล้วอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีปัญหาเราก็มีผังว่าอบรมแล้วว่าน้ำหนักต้องพอดีนะไม่อย่าหนักเกินไปมะเร็งโรคหัวใจหนักๆโรคไตอย่างนี้ก็ไม่แนะนำว่า guasha guasha ก็รักษาไม่หายเหมือนกัน guasha เหมาะกับกลุ่มนั่นแหละเหมือนกับโรคเพิ่งเกิดขึ้นเหมือนกับเอ้วันนี้เพิ่งบอกหัวเป็นหวัก เอ่อบอกมือ เอ่อสิวเอ่อฝ้าอย่างนี้อย่างนี้ใช้ guasha ดีมากแต่วันนี้โรคหนักๆเราก็บอกไอ้นี่ไม่ใช่จุดแข็งของ guasha ลีที่สุดต้องมาหาหมอมาที่โรงพยาบาลหา